สวัสดีครับ ผมนายกฤติน เกียรติธนภูษิต นิสิตสาขาเอกการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการผูกเนคไทครับ วิธีการผูกเนคไทนะครับ ขั้นแรกก็คือเอาเนคไทด้านใหญ่นะครับ พันทับเนคไทด้านเล็ก พันหนึ่งรอบเลยนะครับ อย่างนี้ครับ ขั้นต่อไปเราก็เอา เนคไทด้านใหญ่ ใส่เข้าไปในช่องตรงกลางนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วก็ดึงครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ ก็ได้เป็นรูปสามเหลี่ยม ก็เรายกนิ้วชี้ขึ้นมา เอาเนคไท เนี่ยครับ อันใหญ่เนี่ยครับ พัน สักครู่นะครับ พันรอบนิ้วชี้ รอบมือนี่ครับ นิ้วชี้เรา ต่อไปเราก็เอาเนคไทด้านใหญ่อันเดิมครับ สอดเข้ามาจากด้านบน แล้วเราก็จะมีรูตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปเลยครับ รูระหว่างนิ้วชี้ของเรา ไปไปเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ก็ดึงนะครับ ดึง จัดรูปให้สวยงาม ถ้าไม่สวยก็จัดให้สวยนะครับ <laughs> สุดท้ายเราก็ ดึงเนคไทของเราขึ้นไปจนสุดกระดุมเม็ดแรก แล้วจัดให้เข้ารูปครับ
'Cause you're amazing, just the way you are.